สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราไปฟังนิทานเรื่องน้องแนนไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัย เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่ ที่โรงเรียนของน้องแนนจึงเริ่มออกประกาศให้เด็กๆทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน
วันนี้คุณครูจะแจกหน้ากากอนามัยให้กับเด็กๆทุกคนคนละ1ชิ้น คุณครูจะสอนให้เด็กทุกๆคนใส่หน้ากากอนามัยและถอดหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง เด็กๆคะใส่ตามคุณครูเลยนะคะ
น้องแนนใส่หน้ากากอนามัยตามที่คุณครูบอก ในห้องใส่ถูกบ้างผิดบ้าง น้องแนนคิดในใจใส่หน้ากากแบบนี้ตลกจังเลย <laughs> เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่น้องแนนกำลังจะไปโรงเรียน คุณแม่ก็ทักขึ้นมาว่า แม่ว่าน้องแนนลืมของสำคัญนะคะ เอ๊ะน้องแนนลืมอะไรคะ น้องแนนยืนทบทวนแล้วไล่นิ้วว่าลืมเอาอะไรไปโรงเรียน ดินสอ การบ้าน หนังสือเรียน กระเป๋าเงิน กระดาษทิชชู่ เมื่อทบทวนจนครบแล้ว น้องแนนก็หันมาบอกคุณแม่ว่า น้องแนนเอามาครบแล้วนี่คะ ไม่ลืมอะไรแล้ว แม่ว่าน้องแนนลืมอันนี้นะคะ คุณแม่เฉลยแล้วก็หยิบหน้ากากอนามัยออกมาให้ น้องแนนเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อวานพอกลับจากโรงเรียน น้องแนนได้ส่งหน้ากากอนามัยให้คุณแม่เก็บไว้ แล้วน้องแนนก็รับหน้ากากมาใส่โดยไม่เต็มใจนัก คุณแม่คะ น้องแนนไม่ชอบใส่หน้ากากเลย อึดอัดสุดๆ เธอกลับมาบ้านก็โวยวายยกใหญ่ แม่รู้ว่าสวมหน้ากากมันอึดอัด แต่ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่มันระบาด ถ้าไม่ใส่หน้ากากอาจติดไข้หวัดใหญ่ได้นะคะลูก อย่าอารมณ์เสียไปเลยนะ ตอนนี้น้องแนนอยู่บ้านไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว เย้ แล้วน้องแนนก็อารมณ์ดีขึ้นมา หลายวันผ่านไป วันนี้เป็นวันหยุด น้องแนนกับน้องกีตาร์นัดไปเล่นด้วยกัน น้องแนนจึงนำตุ๊กตาใส่กระเป๋า แล้วบอกคุณแม่ว่าจะออกไปข้างนอก แม่คะน้องแนนจะไปบ้านกีตาร์นะคะ คุณแม่รับรู้ว่าบ้านน้องกีตาร์อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องข้ามถนน แค่เตือนว่าให้กลับบ้านก่อน5 โมง น้องแนนหิ้วกระเป๋าใบใหญ่กำลังจะเดินออกจากบ้าน ก็มีเสียงคุณแม่ตะโกนตามหลังมาว่า น้องแนนจ้าจะออกไปข้างนอก อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะ น้องแนนทำหน้ายุ่งเพราะเบื่อที่จะใส่แล้ว แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่าถ้าน้องแนนไม่ใส่หน้ากากก็ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด น้องแนนจึงใส่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเดินไปได้สักพัก น้องแนนเห็นว่าไกลบ้านแล้ว แล้วก็มองซ้าย มองขวา ก่อนจะถอดหน้ากากออก เก็บใส่ในกระเป๋า คุณแม่อยู่บ้านไม่รู้หรอกว่าน้องแนนไม่ใส่ เช้าวันจันทร์ น้องแนนต้องตื่นไปโรงเรียน คุณแม่เดินเข้ามาปลุกถึงในห้อง เพราะว่าน้องแนนตื่นสายกว่าปกติ น้องแนนจ้าถ้าไม่รีบตื่นจะไปโรงเรียนสายนะ น้องแนนที่นอนอยู่บนเตียงก็ลืมตาขึ้นมา น้องแนนไม่สบายค่ะ ปวดหัว แล้วก็เจ็บคอด้วย ไหนให้แม่วัดไข้หน่อยสิ คุณแม่จับหัวน้องรู้สึกว่าตัวร้อน น้องเป็นหวัดแน่ๆเลย ก็ใส่หน้ากาก ไม่ได้ตากฝนไม่ได้นอนดึก แล้วก็ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้ง แล้วทำไมถึงยังเป็นหวัดนะ คุณแม่นึกสงสัย คุณแม่คะ น้องแนนไม่ได้ใส่หน้ากากแน่ๆเลย น้องแนนหลุดคำพูดออกมา คุณแม่จึงถามน้องอีกครั้ง น้องแนนจึงสารภาพว่า เอาหน้ากากออกเพราะว่ามันอึดอัด คุณแม่ก็เลยดุน้องแนนนิดหน่อย แม่บอกแล้วไงว่าช่วงนี้ไข้หวัดกำลังระบาด เชื้อโรคสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ ถ้ามีคนจาม แล้วน้องแนนไม่ใส่หน้ากาก น้องแนนจะเป็นไข้หวัดได้เหมือนกัน แต่ถ้าใส่หน้ากากก็จะป้องกันเชื้อโรคได้ หน้ากากจึงจำเป็นมาก น้องแนนสัญญาว่าจะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก และล้างมือทุกครั้งค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ หากเด็กๆต้องการมีสุขภาพที่แข็งแรง
ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย